ลูกที่ดี ดังนั้นจึงได้ถือว่าเจ้าสาวนั้นสมเป็นกุลสตรีที่พ่อแม่ทั้งสองได้อบรมบ่มนิสัย ลูกมาเป็นอย่างดีนะลูกนะเอาดังนั้นให้เราทั้งสองตั้งจิตให้ตรงตรงใจให้เที่ยงอธิษฐานให้แน่แท้เปล่งวาจาคำบูชาพระกราบพระก่อนนะลูกนะว่าตามดังๆนะลูกนะ เอาสตางค์เดี๋ยวใส่พานให้เลยอย่าให้ลูกหยิบใส่ ของเจ้าบ่าวเลยนะฮะเจ้าสาวขอเชิญคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ของเจ้าสาวมาผูกข้อมือให้ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่เลยนะฮะ ขอเรียนเชิญนะฮะขอบอกคาถาให้กับคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้ด้วยเวลาผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะ อย่าลืมท่องคาถาไว้บทหนึ่งนะครับพุทธังอย่าลืมเอาตะกางใส่ซองให้ลูกหลานนะครับ ธัมมังอย่าลืมเอาตะกางใส่ซองให้ลูกให้หลาน สังฆังอย่าลืมเอาตะกางใส่ซองให้ลูกหลานนะครับลูกหลานเราจะได้ร่ำรวยนะฮะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ก็ต้องด้วยเงินด้วยทองของพ่อแม่พี่น้องและญาตินี่นะครับที่มามอบให้ในวันนี้ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะฮะกรุณาเข้าแถวมาเลยนะครับ เข้าแถวมาเลยนะฮะ เอาคุณแม่เอาสตางค์ใส่จานให้ลูกเลย แล้วก็กราบแม่ด้วยนะลูก ครับขอเรียนเชิญนะฮะบรรดาญาติ พี่ป้าน้าอาของ คู่บ่าวสาวนะครับทั้งสองฝ่ายเลยครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีวันนี้ที่เราท่านทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้ร่วมผูกข้อไม้ข้อมือให้ศีลให้พรลูกหลานของเราในวันนี้และอย่าลืมนะฮะท่องคาถาไว้ด้วยทุกคำอย่าลืมเอาสตางค์ใส่ซองให้ลูกหลานนะครับ เพราะว่าลูกหลานเราจะได้ร่ำรวยนะฮะมีอยู่มีกินได้ก็ต้องเงินทองของพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายมามอบให้ในวันนี้นะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญท่าน ผู้มีเกียรติที่รักและเคารพเลยนะครับ
ขายแล้วครับรองเท้า
ไป
รับเงินดูก่อน
ให้เท่าไหร่
แล้วแกไม่ก่อนเนี่ยแกไม่ดูตังก่อนก็ส่งให้แกส่งเท้าเลย นั่นแหละเสียความรู้สึกโทษหลังไม่ได้หรอก
เอามา เอามาดิของประยงเอาไว้ปกติเอาไปรัด
ป้าบอกไม่คุ้มค่าที่รองเท้าเลยนะ50 บาท เอาให้ไปแล้วนี่รองเท้าได้แล้ว
หมดสิทธิ์แล้ว
แกก็มาใส่20 บาทแต่ว่า20 บาท
ไม่ได้เราก็ได้เราก็ยอมก็ยอมโดยบาทนะ นกได้20 บาท